เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำ ต้มยำไส้หมู ไส้อ่อนนะคะเพื่อนๆจ้า ต้มยำไส้อ่อนเนาะ จะแซ่บบ่เพื่อนๆ เดี๋ยวเรารอสุกนะคะเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆจ้า จิตาว่าไส้หมูมันหนาจะสุกแล้วหรอค่ะ เพราะว่าจิตาหิวแห้งค่ะ หิวแห้ง ต้มยำนะคะ ต้มยำไส้หมู มะขามเปียกลงไปค่ะ เครื่องปรุงจิตาใส่ลงไปแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ เปรี้ยว หวาน เค็ม เติมผงนัวไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าค่ะ เติมน้ำปลาลงไปนะคะนี่แหละ ขอชิมดูหน่อยเพื่อนนะสมุนไพรพัน ทับพี่ค่ะเพื่อนๆ ชิมดูหน่อยสิว่ามันรสชาติ จะแซ่บบ่เพื่อนๆ ใส่เห็ดลงไป เดี๋ยวรอเห็ดสุกนะคะเพื่อนๆจ๋า สารพัดความหอมค่ะ แต่ว่าความหอมนี่สู้จิตาบ่ได้เด้อ หอมคัก ต้มยำนะคะ ต้มยำไส้หมู ไส้หมูอ่อนค่ะเพื่อนๆ มะขามเปียกลงไปค่ะ เครื่องปรุงจิตาใส่ลงไปแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะเพื่อน รสชาติจะได้ balance balance ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ พ่อบ้านว่าอยากซดน้ำค่ะ จิตาก็ จัดไปค่ะ เอาใจพ่อบ้านนิดนึงเนาะ อยากซดน้ำแล้วว่ะ เนี่ยค่ะ น้ำทิ้งก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋าน้ำเราก็เดือดแล้วนะคะทุกคน จิตาก็จะ ใส่เห็ดลงไป เดี๋ยวรอเห็ดสุกนะคะเพื่อนๆจ๋ารสชาติเป็นยังไงเนาะได้ปะ ไข่ใบมะกรูดนะคะ มีหอมแดง หอมแขกค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ นี่ที่ขาดไม่ได้เลยความเปรี้ยวต้องใส่ สารพัดความหอมค่ะ แต่ว่าความหอมนี่สู้จิตาบ่ได้เด้อ หอมคัก มะขามเปียกลงไปค่ะ เครื่องปรุงจิตาใส่ลงไปแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะเนาะ จะแซ่บบ่เพื่อนๆพ่อบ้านว่าอยากสดน้ำค่ะ จิตตาก็ จัดไปค่ะเอาใจพ่อบ้านนิดนึงเนาะ อยากสดน้ำแล้วว่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เห็ดลงไป เดี๋ยวรอเห็ดสุกนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ จะแซ่บบ่เพื่อนๆ ใส่เห็ดลงไป เดี๋ยวรอเห็ดสุกนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวรอรอสุกนะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆจ๋า จิตาว่าใส่หมูมันหนาจะสุกแล้วหรอค่ะเพราะว่าจิตาหิวแห้งค่ะหิวแห้งเพื่อน รสชาติจะได้ balance balance ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำทิ้งก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋าน้ำเราก็เดือดแล้วนะคะทุกคน จิตาก็จะใส่เครื่องแกงนะคะเครื่องต้มยำค่ะ เปล่าค่ะสิบายสองแล้วให้กินเขาอยู่ นี่ค่ะ เครื่องต้มยำก็จะมีข่าตะไคร้ มะขามเปียกลงไปค่ะเครื่องปรุงจิตตาใส่ลงไปแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะนี่แหละ ขอชิมดูหน่อยก็ได้สมุนไพรพัน ทับพี่ค่ะเพื่อนๆ ชิมดูหน่อยสิว่ามันรสชาติเอาไว้แล้วค่ะเพื่อนๆใส่เห็ดลงไปค่ะเห็ดฟางนะคะ ปลาน้ำก็ยังหลายๆอยู่ หัวปะเนาะ พ่อบ้านว่าอยากสดน้ำค่ะ จิตตาก็ จัดไปค่ะเอาใจพ่อบ้านนิดนึงเนาะ อยากสดน้ำแล้วว่ะ เนี่ยค่ะ นี่อีกอย่างค่ะ แน่ พริก ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆเปื่อยไวๆเนาะ โอเค ครบแล้วค่ะทุกคน เนาะ จะแซ่บบ่เพื่อนๆ ใส่เครื่องแกงนะคะเครื่องต้มยำค่ะ เปล่าค่ะสิบายสองแล้วให้กินเขาอยู่ นี่ค่ะ เครื่องต้มยำก็จะมีข่าตะไคร้ ต้มยำนะคะต้มยำไส้หมูใบมะกรูดนะคะ มีหอมแดงหอมแขกค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ นี่ที่ขาดไม่ได้เลยความเปรี้ยวต้องใส่ ต้มยำนะคะต้มยำไส้หมูเพื่อน รสชาติจะได้ balance balance ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ลองเฮ็ดสุกกันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมาซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่เนาะ อืม เพื่อน รสชาติจะได้ balance balance ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อน พ่อบ้านว่าอยากซดน้ำค่ะ คุณตาก็ จัดไปค่ะเอาใจพ่อบ้านนิดนึงเนาะ อยากซดน้ำแล้วว่ะ เนี่ยค่ะ ต้มยำนะคะต้มยำไส้หมู สารพัดความหอมค่ะ แต่ว่าความหอมนี่สู้จิตาบ่ได้เด้อหอมคัก ใส่เครื่องแกงนะคะเครื่องต้มยำค่ะ เปล่าค่ะสิบ่ายสองแล้วให้กินข้าว นี่ค่ะ เครื่องต้มยำก็จะมีข่าตะไคร้ สารพัดความหอมค่ะ แต่ว่าความหอมนี่สู้จิตาบ่ได้เด้อหอมคัก น่าจะสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้มยำไส้หมูนะคะทุกคน นะ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนิดนึง เอาไว้แล้วค่ะเพื่อนๆใส่เห็ดลงไปค่ะเห็ดฟางนะคะ ปลาน้ำก็ยังหลายๆอยู่ หัวไปเนาะ มะขามเปียกลงไปค่ะเครื่องปรุงจิตตาใส่ลงไปแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะเปรี้ยวหวานเค็ม เติมผงนัวไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายคือเก่าค่ะ เติมน้ำปลาลงไปนะคะ สารพัดความหอมค่ะ แต่ว่าความหอมนี่สู้จิตาบ่ได้เด้อหอมคัก สารพัดความหอมค่ะ แต่ว่าความหอมนี่สู้จิตาบ่ได้เด้อหอมคัก นี่อีกอย่างค่ะ แน่ พริก ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆเอาไว้แล้วค่ะเพื่อนๆใส่เห็ดลงไปค่ะเห็ดฟางนะคะ ปลาน้ำก็ยังหลายๆอยู่ หัวไปเนาะค่ะทุกคนเรียบร้อย ใส่เครื่องแกงนะคะเครื่องต้มยำค่ะ เปล่าค่ะสิบ่ายสองแล้วให้กินข้าว นี่ค่ะ เครื่องต้มยำก็จะมีข่าตะไคร้ น่าจะสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้มยำไส้หมูนะคะทุกคน นะ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนิดนึงเนาะ จะแซ่บบ่เพื่อนๆเปื่อยไวๆเนาะ โอเค ครบแล้วค่ะทุกคน ลองเฮ็ดซุปกันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมาซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่เนาะ อืม มะขามเปียกลงไปค่ะเครื่องปรุงจิตตาใส่ลงไปแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะเนาะ จะแซ่บบ่เพื่อนๆมะขามเปียกลงไปค่ะเครื่องปรุงจิตตาใส่ลงไปแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ มะขามเปียกลงไปค่ะเครื่องปรุงจิตตาใส่ลงไปแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะผักโรย ก็จะมี หอมเปรย์นะคะต้นหอมแล้วก็มีผักแพรวนะคะเพื่อนๆจากสีหอมมียังแน่ล่ะคะเพื่อนๆจ้า ว้าวเพื่อนๆ